สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้อจ้า ตอนนี้น้ำก็อยู่บนสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ มื้อนี้น้ำมีโอกาสได้มาพี่น้อง น้ำก็เลยอยากถ่ายคลิปให้คนที่บ่เคยมาหรือว่าบ่เคยเห็นเนาะจ้ะ ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าได้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนที่เจริญนะ เจริญแล้วก็รถนี่คือหลายหลายแหมพ่อแม่พี่น้อง รถจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มื้อนี้น้ำสิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามหรือว่าตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นเว้าว่าเมืองไทยเจริญสู้เมืองลาวบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คือเจ้าเจ้าคือเว้าจั่งซั้นเนาะค่ะ เจ้าเคยมาประเทศไทยแล้วติเจ้าถึงบอกว่าประเทศลาวเจริญกว่าประเทศไทยเนาะค่ะ เจ้าเคยไปประเทศไทยติ แล้วเจ้าเคยมาประเทศลาวติเนาะ เจ้าคือเว้าแนวนั้น ข้อยก็บ่รู้จักคือกันว่าเพิ่นคือไผแต่ว่าเพิ่นน่ะมาสะคอมเมนต์อยู่ในใต้คลิปวิดีโอข้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ประเทศลาวหั้นเจริญกว่าประเทศไทยเพิ่นว่ามีรถไฟลอยฟ้า เพิ่นคือเว้าจั่งซั้น เว้าผิดเด้อสาวเว้าผิดเว้าใหม่ อยู่ไทยนี่แหละมีรถไฟลอยฟ้าเนาะจ้า อยู่ลาวบ่มีเด้อพี่น้อง อยู่ลาวก็มีแต่ว่าข้อยหั้นบ่เคยไปขึ้นจักเทื่อแหมจ้า นี่คือของจริงหรือว่าของแท้เด้อจ้า ความเจริญมันอยู่ที่ประเทศไทยจ้า มันบ่ได้อยู่ประเทศลาวเด้อ เจ้าเห็นบ่หั้นที่เจ้าแนมไปเห็นบ่ตึกสูงสูงหั้นเสียดท่าน่ะ เห็นบ่แล้วก็เห็นบ่รถวิ่งอยู่ในถนนนี่เป็นเท่าร้อยพันคันนี่เห็นบ่ บ่จักรถหมอกรถเมล์ นี่แหละคือความเจริญของเมืองไทย เจ้าสิมาคอมเมนต์เว้าใส่ข้อยบ่ได้เด้อ นี่คือความจริงเด้อจ้า ที่เราต้องดูนะคะทุกคน เจ้าเบิ่งอยู่หั้นเพิ่นเจริญส่ำใดตึกหั้นสนามมาเดือนก่อนหั้นบ่แม่นเดือนก่อนสามเดือนก่อน เพิ่นหากำลังลงเสาเข็ม บาดนี้เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วมารอบหน้าบ่แม่นแล้วบ่จักพี่น้องสนามหั้นก็บ่รู้ว่าตึกอิหยังเป็นตึกโรงบาลแม่นบ่จ้าเนาะ ถ้าเว้าถูกก็ดีใจนะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่คือประเทศไทยนะจ๊ะเจ้าอย่ามาเว้าว่าประเทศไทยบ่เจริญ ทุกมื้อนี้ข้อยก็ได้มาเบิ่งความเจริญอยู่ประเทศไทยนี่แหละจ้า อยู่บ้านข้อยมันบ่ได้มีเดะแบบนี้เนาะ อยู่เมืองเวียงจันทน์มันก็สู้ไผบ่ได้ดอกจ้า คำว่าเมืองจันทน์เจริญก็สิ คันสิให้เทียบกัน สู้ได้บ่จังหวัดอิหยังของไทยน่ะ โคราชบ่หรืออิหยัง เห็นบ่รถไฟเพิ่นน่ะหลายคัก แล่นสวนเสียนสวนเสียนอยู่ เห็นบ่ แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวมา จนสิชนฮอดกัน จนสิตำฮอดกัน นี่แหละคือเมืองที่เจริญเนาะจ้า เจ้าบ่เคยมาประเทศไทย เจ้าก็สิมาว่าประเทศไทยบ่เจริญ ประเทศลาวน้ำไหลไฟสว่างเพิ่นว่า มันเปรียบมันมันกลับกันเดะ คำที่ว่าประเทศลาวน้ำ น้ำ น้ำไหลไฟสว่างต้องยกให้ประเทศไทยเนาะ ประเทศลาวนะรู้บ่อยู่ชนบทอะไฟยังขึ้นบ่ถึงเลยจ้า เนาะนะคะ ประเทศที่เจริญน้ำไหลไฟสว่างต้องอยู่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขนาดมองไปแค่จุดจุดเดียวนี่ยังไปบ่ถึงแล้วเนาะ ความว่าเพิ่นกว้างเพิ่นใหญ่เบิ่งอยู่รถหั้นเห็นบ่ เป็นเท่าใดร้อยคันเนาะ ขี่อยู่บนถนนพู้น ความมันหลาย บ่เว้าคนก็ได้ย่างจนสิตำกันตาย เนาะพ่อแม่พี่น้อง พู้นความมันหลายคนก็เดะ โอ๊ยเนาะข้อยก็เหลือใจอยู่เดะ คนที่มาคอมเมนต์ในคลิปข้อยอะ แสดงว่าคนปัญญาอ่อนบ่จักข้อยว่า บ่เคยมาไทยบ่หรือว่าเคยไปลาวบ่จั่งใด คือสิมาเทียบกันได้ มันเทียบกันบ่ได้ค่ะ ลาวก็คือลาวนะคะ ไทยก็คือไทย ไทยก็คือสิมีแต่ความเจริญความทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้ำนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าเป็นคนลาวเนาะทุกคน ที่ได้มาเห็นความเจริญบ่ว่าสิเป็นตึก เรือนชานบ้านช่อง รถ อยู่บ้านนี่หาเบิ่งยากเดะ บ่มีเดะรถแท็กซี่แบบซี้ นี่ หลายหลายแบบนี้อะบ่มีเลยจ้า เนาะ ถนนดีดี รถไฟวิ่งไปวิ่งมานี่ สองนาทีวิ่งสองนาทีวิ่งนี่ หาบ่ได้เด้อ ต้องมาเบิ่งอยู่ประเทศไทยนะคะ มันเทียบกันบ่ได้ดอกไทยกับลาวน่ะพี่น้อง มันเทียบกันบ่ได้ มันเทียบกันบ่ติดดอกค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญ เราต้อง เราต้อง เราต้องเว้าความจริงว่าซั้นซะ เราสิมาอ้อมค้อมได้จั่งใด ความจริงคือประเทศไทยเพิ่นเจริญเนาะ เพิ่นไปถึงไหนแล้วทุกคน ประเทศเรายังบ่ทันฮอดไสอยู่ ประเทศเราบ่แม่นน้ำไหลไฟสว่าง น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างหั้นติ เนาะจ้า อ่า โอ๊ย ลืมทุกคน พอจะรู้ไหม ไผอยู่ด้านบนน่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีถือปืนเด้อจ้า แล้วก็ถือลูกระเบิด แล้วก็ถือลูกปืนเนาะจ้ะ วันนี้ก็ เนาะ ตอบแล้วนะ ก็ตอบให้ดูให้ฟังแล้วนะ ว่าประเทศไหนเจริญกว่ากันนะคะ คนลาวอะพี่น้องเชื่อบ่ มาเฮ็ดงานน่ะเกือบครึ่งประเทศ ส่วนหลายอะมาทำงานอยู่เมืองไทย ส่วนหลายแล้วเขาก็สิกลับไปช่วงเทศกาล หลังจากนั้นเขาก็กลับมาต้องมาทำงานหาเงินนะคะ เพื่อส่งกลับไปให้พ่อให้แม่เนาะ บางคนนี่มาอยู่ไทยติดความหรู ติดประเทศไทย ติดความเจริญ ติดความแบบทันสมัยหั้นนะว่าซั้นซะเนาะ บางคนน่ะบ่อยากกลับฮอดลาวแหมพี่น้อง แต่คือสนามผัดเป็นคนที่ เอ่อ ก็ติดคือกันประเทศไทย แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยก็หลายหลายสิบปีแล้วเดะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ เอ่อ อายุหลายแล้วรู้สึกว่าการใช้ชีวิตเรานี่บ่คือวัยรุ่นหั้นน่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็หมู่คู่หรือว่าเพื่อนอะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะอยู่ลาวนะคะ ก็จะมีครอบครัวอิหยังแบบนี้พี่น้องเนาะ บางคนก็ทำมาหากินอยู่บ้านพอได้กิน แต่ว่าบ่พอสิได้หั้นได้นี่ แต่ว่าเพื่อนอยู่ไทยสนามก็มีบ่หลายเนาะทุกคน ส่วนหลายเพิ่นก็ทำงานนะคะ ประมาณนั้น แต่คล้ายๆว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยอะ คือเรามาไทยเราทำงานเราสามารถเก็บเงินได้เป็นก้อนเป็นกำเนาะพี่น้องเนาะ บ่คืออยู่ลาวนะคะ อยู่ลาวก็หาเงินได้แต่ว่าพอได้กินพอได้ใช้จ่ายไปวันวันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าอยากได้อิหยังเป็นชิ้นเป็นอันได้คำได้ที่ดินได้รถได้เรือนได้ชานต้องมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย แต่ว่าบ่แม่นว่าสิมาเดือนสองเดือนแล้วก็กลับสิได้เดะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลานะคะ เนาะ ประมาณนั้น โอ้โฮ อยากจะบอกว่าสนามเบาแรงพี่น้องเอ้ย เบาแรงอีหลีเนาะ ก็ ก็ ก็ไม่ได้แรงเท่าไรนะ ก็แบบตอบคอมเมนต์น่ะค่ะ ตอบคอมเมนต์ท่านหนึ่งหั้นแหละ คนหนึ่งหั้นแหละที่เพิ่นมาคอมเมนต์ในคลิปสนามเนาะ สนามก็พยายามเว้าว่าเมืองไทยเจริญ แต่เพิ่นก็พยายามเว้าว่าเมืองไทยบ่เจริญ บ่คือประเทศลาวเพิ่นว่า ประเทศลาวน้ำไหลไฟสว่าง มันเป็นไปได้ติพี่น้อง ข้อยละงึด สงสัยหมอนั่นหั้นบ่เคยมาไทยเนาะ ก็เลยเว้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า คนที่เขามาไทยน่ะ โอ๊ย เขาก็รู้หั้นแหละว่าประเทศไทยเจริญส่ำใด อยู่แล้วก็มีแต่ความสุขเนาะ การเดินทางก็สะดวกสบาย ทำงานสิ้นเดือนก็ได้เงิน เวลาอยากไปเที่ยวไหนก็สามารถไปได้ เพราะว่าเพิ่นมีห้องมีห้างมีตะลอกตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นอยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะ คือเจริญไม่ต่างกันอะทุกคน แต่ที่แน่คือว่ากรุงเทพอะเจริญอยู่แล้วนะ แต่ต่างจังหวัดก็จะเจริญไม่แบบไล่ๆกันอะเห็นไหมรถไฟ เรายืนอยู่ตรงนี้รถไฟวิ่งผ่านกี่รอบแล้วทุกคนใกล้สิฮอดสิบคันแล้วมั้งนี่เนาะชัดนะ ไม่อ้อมล้อมนะคะ ไม่อ้อมค้อมนะคะ นี่คือความจริงนะคะทุกคน ฮับบ่ได้ติข้อยเป็นคนลาวแต่ก็ยังรู้ รู้อยู่แก่ใจหั้นแหละ รับความจริงได้นะ เพราะบ้านเราอะ ก็คือบ้านเราเนาะ ถ้าอยากเห็นความเจริญต้องมาที่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็ไปไม่ถูกแล้วล่ะค่ะ เห็นบ่ตึกขึ้นสลุสาดลายอยู่ สูงเสียดฟ้าเห็นบ่ เห็นบ่จ้า เว้าหลายก็สิเมื่อยอธิบายกับคนที่แบบว่าอยู่ในถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นคนถ้ำหรือเปล่าข้อยก็บ่รู้ หรือว่าอิหยังเนาะข้อยก็บ่จักคนที่เพิ่นมาคอมเมนต์คลิปข้อยนะ เป็นหยังเพิ่นคือเว้าแนวนี้ข้อยก็ยังงง แสดงว่าเพิ่นอยากผิดกับข้อยบ่พี่น้องเพิ่นคือมาคอมเมนต์จั่งซั้นเนาะ บัดแต่ว่าส่วนตัวข้อยนี่ ข้อยนั้นรับได้เดะ ข้อยบ่เคยหลงเลยข้อยบ่เคยเอ่ยเลยว่าประเทศข้อยเจริญ ประเทศข้อยก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาว่าซั้นซะ กำลังพัฒนาแบบใดข้อยก็บ่รู้แต่ว่าคือประเทศไทยนี่เพิ่นเจริญแล้วว่าซั้นซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจริญแล้วเดะนี่เบิ่งดูถนนหนทางเพิ่นดีส่ำใดเบิ่ง รถส่ำสิแล่น มีเป็นเท่าใดสิบเลนพู้น ถนนน่ะบักกว้างกว้างรถก็หลายถนนก็หลายเลน บ่คืออยู่บ้านข้อยดอกข้อยเข้าในเมืองเทื่อหนึ่งข้อยเกือบตกสะคอง ถนนน่ะมีแต่สองเลนเท่านั้นแหละไปกับมา รถใหญ่คันหนึ่งก็โอ้ย เราขี่รถจักรจั่งซี้หรือว่ามอไซค์น่ะเขาเสียดเราเกือบตกสะคองพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจในคลิปนี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็อธิบายให้คุณคุณคนนั้นน่ะเข้าใจแล้วนะคะ ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาอยู่เบิ่งเอาอยู่นี่ถนนหนทางบ้านเพิ่น นี่เฉพาะเลน โอ้ เลนมานี่คือมาหลายเลนแท้เลนไปเลนเดียวเบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่จ้า เบิ่งเบิ่งนี่แหละคือประเทศไทยมีหอกมีห้าง ให้เดินตากออกตากแอร์เย็นๆเนาะอาหารการกินบ่ต้องเว้าถึง มีเยอะมากนะคะ โอเคพี่น้อง โอ้ยเนาะ ได้พูดไปแล้วก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจนะคะ หวังว่าคนมนุษย์นั่นมนุษย์คนนั้นสิเข้าใจเนาะจ้ะ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามารับชมดูคลิป ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ